แม้ว่าลูกหลานอาดัมจะวิ่งหนีริสกีเหมือนที่เขาวิ่งหนีความตาย ริสกีของเขาก็จะตามเขาทันเฉกเช่นเดียวกับความตาย บันทึกโดยบัยฮะกี วันศุกร์แห่งชาติทั้งทีอย่าเพิ่งรีบกลับบ้าน มาดูกันนะว่าว่าริสกีมื้อเย็นวันนี้ของเราจะอยู่ที่ไหน เฉกเช่นเดิมเพื่อหลีกเลี่ยงหนีรถติดขนส่งสาธารณะเท่านั้นในเวลานี้ ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเนื้อแท้ของบังโตสาขาใหม่และเนื้อแบบใหม่ของบังโต ไม่รอช้าแล้วนะ สั่งเลยสิ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับคือวิวบรรยากาศของโต๊ะริมหน้าต่างโต๊ะที่เรานั่งคือโต๊ะ เอ ห้า นะครับ หลังจากที่รออาหารกันมาสักพักหนึ่งอาหารก็มาแล้วหน้าตาก็ดูน่ากินสมกับที่บังโตแกเคยว่าไว้ในรายการของแก โดยรวมต้องบอกว่าตรงปกกับที่แกโฆษณาทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆ บิสมิลลาห์กินกันครับ สั่งเท่าที่เรากินไหวพอนะครับ มากไปเดี๋ยวกินไม่หมด มันจะกลายเป็นสุรุ่ยสุร่ายไป ซึ่งในเรื่องของการสุรุ่ยสุร่ายนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ และพวกเจ้าจงกินและจงดื่ม และพวกเจ้าอย่าได้สุรุ่ยสุร่าย แท้จริงพระองค์มิทรงรักบรรดาผู้ที่สุรุ่ยสุร่าย อัลฮัมดุลิลละห์สำหรับมื้อนี้ ในขณะที่เราอิ่มท้อง แต่พี่น้องของเราที่ปาเลสไตน์ไม่รู้เลยว่าชีวิตของพวกเขาจะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่า อย่าลืมพี่น้องของเราในดุอากันนะครับ วัสสลาม